สวัสดีครับผมนุ่มเอ็มนะครับเมื่อนี้มาอัปเดตนางงนางงานกันคือเก่าครับพี่น้องครับ เออตอนนี้เราอยู่โครงการบ้านเซ็นทรัลเฮ้าส์เก้านะครับครับศรีราชาบึงวรกิจครับพี่น้องครับนี่ นะครับ ป้ายโครงการนะครับ ราคาเริ่มต้นที่ สามจุดสี่เก้า ล้านบาทครับพี่น้องครับเออ สนใจเบอร์โทรก็ติดมาติดต่อตามนี่เลยนะครับพี่น้องครับนี่นะครับ บ้านตัวอย่างพร้อมแล้วพร้อมแล้วนะครับ สามารถรับชมได้แล้วครับพี่น้องครับบ้านตัวอย่างนะครับเออ เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามหน้างานนะครับเทท็อปปิ้งหลัง A สี่ เอ ห้า นะครับพี่น้องครับ หลังจากที่ทีมงานนะครับมื้อนี้ครับว่าสิไปฉีดวัคซีนนะครับแต่ว่าวัคซีนบ่มาครับพี่น้องครับเออ วัคซีนไม่มาก็ต้องเลื่อนไปก่อนนะครับรอรอฉีดอีกมือหนึ่งประมาณวันที่สิบสองนะครับพี่น้องครับเออ ก็เลยพา นะครับทีมงาน มาขึ้น ท็อปปิ้งนะครับพี่น้องครับนี่นะครับรถ คอนกรีตนะครับพี่น้องครับเออ ของ ซี ซี พี นะครับ ผลิตภัณฑ์คอนกรีตกันยงนะครับผลิตภัณฑ์คอนกรีต อ่าชลบุรีนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับเออ เดี๋ยวไปเบิ่ง หน้างานกันครับพี่น้องครับเออ ติดตรงติดตามกันนะครับ เปิบนี่นะครับบ้านตัวอย่างนะครับพร้อมให้ชมได้แล้วพร้อมให้ชมได้แล้วนะครับช่วงนี้จัดโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นส่วนลด สองแสน สามแสน นะครับพี่น้องครับแถมองค์แถมแอร์ มาคุยมาเบิ่งกันครับเออ ลูกค้าท่านใดที่สนใจบ้านเดียวราคาไม่แพงนะครับอ่า จัดโปรโมชั่นสองล้านไปปลายนะครับพี่น้องครับ มาเลือกชมเลือกหากันได้ครับพี่น้องครับนี่นะครับ เออ อยู่ใกล้ๆตลาดบึงวรกิจครับพี่น้องครับเอออยู่ใกล้ๆตลาดบึงวรกิจนะครับบ่ไกลบ่ไกลเลยห่างจากตลาดบึงวรกิจประมาณ เอ่อสามร้อยเมตรนะครับนี่นะครับ บ้านตัวอย่างพร้อมให้ชมนะครับเออ เดี๋ยวไปเบิ่ง บรรยากาศใกล้ๆนะครับพี่น้องครับนี่สเต็ปเก้าสไตล์เก้านะครับพี่น้องครับนี่นะครับ พื้นคอนกรีต พิมพ์ลายสวยๆนะครับพี่น้องครับโอ้นะครับ เออ เบิ่งคร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเออ สนใจก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับพี่น้องครับเออ นี่นะครับอืม พื้นคอนกรีตสวยๆนะครับนี่พื้นที่ด้านหน้านะครับพี่น้องครับ เออ บ้านตัวอย่างเสร็จแล้วเอา เข้าไปเบิ้งไปชมจักหน่อยแล้วกันนะครับพ่อ หอมปากหอมคอนะครับพี่น้องครับเออ มามามา ไปเบิ้งเลยไปเบิ้งเลยนี่นะครับพี่น้องครับ นี่ ห้องเก็บของสวยๆประตูสวยๆครับพี่น้องครับนี่ นะครับมีห้องเก็บของพร้อมเด้เออ นี่ผนังกุ นะครับกุด้วย ไม้สำเร็จรูปนะครับนี่ข้างใน ประตูไม้ทางเข้าเข้าโรงจอดรถก็ได้นะครับ อืม นี่นะครับ อืม ก็ไปเบิ้ง อ่าพาลูกค้าไปเบิ้งกันหน่อยก่อนครับเออ โอ้รอกครับพี่น้องครับ เออ ห้องบ่เป็นหยัง อดใจรอจักหน่อยครับพี่น้องครับไปเบิ้งไว้ชมมือหลังลูกค้ามานะครับกุญแจก็อยู่กับเซลล์นะครับพี่น้องครับติดต่อมาทางเซลล์นะครับพี่น้องครับในเพจเซ็นทรัลเฮ้าส์หรือว่า เพจนุ่มเอ็มเองก็ได้นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวยังเข้าไปเบิ้งกันนะครับอืมเอา ติดตามนางงนางงานกันครับนี่นะครับ เออ นี่นะครับ เทพื้นคอนกรีตท็อปปิ้งนะครับ เอาจ้ะไอ้ไอ้ ปูนหมดละ
คุณหมดครับกำลังมา
ไม่พอ ขาด
มาแค่สี่คิวไง
อ๋อเข้ามาสี่คิว
ก็ต้องมาอีกสองคัน
อ๋อ ไม่เอามาคันเดียวเลยล่ะ
ไม่พอไง
ฮะ
ทั้งหมดมันสิบสี่คิว
สิบสี่เหรอ
ครับ อินดี้นะ
อู้ ทำไมมันเยอะจังอ่ะ
ใหญ่ดีอย่างเนี้ย
สิบสี่คิวอ่ะ เออ เอาเดี๋ยวไปเบิ้งไปชมกันครับอืม โอ้ยโชคดีจังเลยวันนี้เคนว่าง
ครับ
อืม พอดีเลย
ว่างหลายวันแล้วครับ
ลูกน้องไปฉีดวัคซีน
ครับ
เอ่อ วัคซีนไม่มา
<laughs>
ไปร้องแต่ตอนเช้า
เสียเวลาอีก
เสียเวลา อุตส่าห์ ทำพื้นห้องน้ำไว้เอาสังกะสีปิดไว้อย่างดีฉีดแล้วจะรออยู่จนสามสี่วัน ต้องมารื้อออก อืม น่าจะพักหนึ่งมั้งผมว่าเนาะ
ครับ ครับผม ปูนสิบสี่คิว
อ๋อสิบสี่คิว
เทเนี่ยสองวันเลยสิบสี่
อืมครับ นี่แหละครับ บรรยากาศ ทำงานครับพี่น้องครับอืม หลังนี้เป็นหลัง เอ สาม นะครับเออ หลัง เอ สาม เดี๋ยวคืนไปเบิ้ง จะน้อยครับพี่น้องครับเออ ไปเบิ้งไปชมกันจักหน่อยกันครับ บันไดเด้อ ผ้าผมหลุดไปนอนอืม เอ๊บ หลังนี้เป็นหลัง เอ สาม ครับพี่น้องครับ อืม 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 อันตรายจักหน่อยอยู่ด้วยครับ อ่า นี่นะครับ ถึงแล้วถึงแล้วนะครับ นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบครับพี่น้องครับ อ่า อยู่ใกล้ๆตลาดบึงวรกิจนะครับเสาไฟฟ้าแรงสูงตรงนั้นก็ เอ่อถึง ตลาดวรกิจแล้วครับพี่น้องครับนี่ เออ บัก บักไกลครับพี่น้องครับ เออนี่แหละครับรถเครนสภาพแวดล้อมด้านข้างนะครับ นี่บ้านเดียวสั้นเดียว นะครับโดยรอบนะครับนุ่มเอ็มขึ้นบ้านสองสั้นดิครับพี่น้องครับเออ โดยรอบ เป็นบ้านชั้นเดียวนะครับ นี่นะครับหลัง เอ สาม นะครับหลังนี้เป็นหลัง เอ สอง นะครับพี่น้องครับเออ นี่ เอา นี่นะครับกำลังประกอบวาง เหล็กไว้เมตรครับพี่น้องครับเออ นี่นะครับ มีการทงการเท เรียบร้อย ไอ้น้ำยากันซึมใส่เฉพาะห้องน้ำนะ เอออย่าใส่ช้อปปิ้งเพราะว่าเดี๋ยวมันลอยแล้ว เออไม่ไหวอ่ะ อืม เออ นี่นะครับทีมงาน อืม พากันไปเที่ยวอำเภอศรีราชาเลยเมื่อเช้านี่ หลอกให้กันไปเฉยไม่ได้ฉีดวัคซีน อืม เอา นี่นะครับ อืม สนใจบ้านอย่าโทรสอบถามได้นะครับติดต่อมาได้ที่ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง แปด สาม แปด สอง สี่ นะครับ สนใจบ้านรับรายละเอียดหรือว่า อยากทราบรายละเอียดโทรมาได้ครับพี่น้องครับ โทรมาที่ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง แปด สาม แปด สอง สี่นะครับพี่น้องครับ บ้านตัวอย่างเราก็พร้อมให้ชมแล้วนะครับยังจัดโปรโมชั่นเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ครับพี่น้องครับ เออ สนใจ ก็สอบถามกันมาได้ครับนี่นะครับเออ นี่ก็มาอัปเดตหน้างงหน้างานคือเก่าครับพี่น้องครับ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ นะครับ ตำบลบึงนะครับ หมู่สองครับหมู่สองตำบลตำบลบึงอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับพี่น้องครับ เข้าซอยเจ็ดนะครับข้างๆร้านนวดนะครับ อืม ราคาไม่แพงไม่ถึงสามล้านบาทนะครับ อืม นี่แหละครับทีมงงทีมงานขยันขันทุกคนนะครับพี่น้องครับเออ บ่หยุดบ่หย่อนนะครับเดือนหนึ่ง เฮ็ดงานแทบซุมื้อครับเออ เพื่อลูกค้านะครับ เฮ็ดงาน ซุมื้อครับบ่ได้หยุดเลยอืม ฟ้าฝนก็สิ ตกลงมาก็ต้องหยุดครับบางมื้อบางมื้อฝนบ่ตกก็ สู่การสู่งานมาเฮ็ดการเฮ็ดงานกันคือเก่าครับพี่น้องครับอืม โอเคครับนะครับ อัปเดตหน้างานนะครับให้เบิ่งให้ชมไปเพียงแค่นี้ครับ เออสนใจ ติดต่อมาได้ครับสนใจบ้านเดี่ยวสองชั้นสามห้องนอนสามห้องน้ำสองที่จอดรถนะครับเอ่อราคาไม่ถึงสามล้านนะครับโทรมาที่ศูนย์ เก้า สี่ สาม สอง แปด สาม แปด สอง สี่นะครับพี่น้องครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ